ฮัลโหล ตอนนี้กินมาม่าสองจานหมดไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยของหวาน มีของหวานมาแล้ว คือพี่แพรนี้อะไรนะคะ ไอไอศครีมคาราเมล
มาว่าไอศกรีมคาราเมล
ไอศครีมคาราเมลมีมาการองตกแต่งมาด้วย เป็นหมีน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมาลองชิมกัน เฮ้ย แป๊บนึงนะ
ไม่เอา
มาชิมกัน ไอศครีมคาราเมล เฮ้ยแม่งก็อร่อยว่ะ อร่อยมาก นะสิลองชิม ไม่หอมมากเลยอ่ะ พี่โจอร่อยมาก สุดพลัง กินกับอันนี้ด้วยด่ะมาการอง ชึบ อือหือเป็นมาการองกรอบๆเลิศ พี่โจมีให้น้องไหม เอเอโอเค เขาจะได้ไม่ต้องแบ่งเฮ้อ
ไม่ใช่อะไร
เล่น แบ่งจี้ อร่อยมากๆเลยอ่ะ คือแบบ ไอศ เนี่ยไอศครีมมันแบบหอมคาราเมลมากๆ แล้วก็กินกับมาการอง
ไอศกรีมทำเองหมดเลยนะ
ทำเองด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย กินกับมาการองโคตรเข้าอ่ะ นี่ อืม มาการองกรอบๆ แล้ว ตรงกลางจะหนึบๆนิดนึง อยากกินละเซ่ อุ้ย ทั้งวัน น้องแฟนคลับเขามากันนี่ มีนี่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 แล้วกันกัน อร่อยอ่ะ เลิศเลิศเลิศชอบชอบ เฮ้ยหอมมากอ่ะ ขอบอก เดี๋ยวแคปหยุดไปก่อน มาแล้วทีเด็ดของร้านนะจ๊ะ นี่คือสุพีม เมนูเป็น ตอนนี้คือต้องต้องแบบบอกว่าเป็น signature เลยดีกว่า เพราะว่ามัน เมนูแรกที่ในรายการเชฟกระทะเหล็กที่กรรมการชิมแล้วฟินสุดๆมา เดี๋ยวจะมาชิมพร้อมกันแป๊บหนึ่ง มาชิมกัน อันนี้เป็นชาเขียวแล้วก็เป็นคาราเมล แล้วก็มีอีกหนึ่งรสคือรสสตรอเบอรี่ แต่ว่า พี่โจพี่แพนรู้ว่าโซดาชอบสองอย่างนี้ มา นี่เสิร์ฟสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะจากเตาเลย ถ้าว่าใครมาที่นี่จะได้กิน อุ้ยเป็นไง พระเจ้า ไหลเยิ้ม อื้อหือ โอ้ยชีวิต ร้อนไหม โอ้โห ชีวิต แนนซี่ สุดยอด พูดเลย เฮ้ย มันแบบ มัน
โอ้ยจะเป็นลม
มันฟินมากอ่ะ มัน มัน มันโคตรอ่ะ เอาแนนซี่ลองชิมเร็วๆ
อือหือ
เป็นไง เป็นไง พูดหน่อย อร่อยมากอ่ะ
หอมละมุนชาเขียว
สุดๆ หอมมาก หอมชาเขียวมากๆ โคตร แล้วแบบ อื้อหือ สุด ไม่แปลกเลยที่ทุกคนแบบกรี๊ดสลบสลายฟงฟุบเฟอะเป็นลม ไม่เคยกินเหรอ อือหือ พี่แพรมีเสิร์ฟน้องไหม สุพีมีเสิร์ฟน้องไหมอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะให้น้องชิม งั้นหนูแป๊บนึงนะ เป็นไงอย่าให้พูด
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยมากเนาะ ไม่ต้องเหมือนกันนะ ไปแล้วเหรอบ๊ายบาย
อื
เดี๋ยวเจอกันขอบคุณนะ
ม อร่อยหนูไม่เคยกิน
อร่อยไหม โคตรอ่ะ อย่าให้บอกไปมาอีกมามา
มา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 
ให้น้องชิมก่อนเอาลองชิมดู แล้วจะรู้ว่ามันฟิน เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
มันเยอะมากอ่ะ อร่อยไหม
อันนี้มันจะมืดๆหน่อยเนาะ
มืดหน่อยลองชิม
แหมนี่เห็นไหมโซดารักแฟนคลับมากแค่ไหนเนี่ยตามป้อนเลย
สุดๆ เห็นไหมทุกคนบอกว่าอร่อยมากแป๊บหนึ่งมาเห็นไหมทุกคนบอกอร่อยมาก มาชิมคาราเมลกัน
จะเป็นลม
เฮ้ยดูดิแนนซี่
เห็น
เห็น นี่อันนี้อันนี้อาจจะไม่เยิ้มเท่าสีเขียว แต่ว่าข้างในก็ฉ่ำมากเห็นไหมข้างในจะฉ่ำ
เออ
อือหือ
ไอศครีมยังไม่หมดเลย
โอ้ยแม่เจ้า สุดยอด อร่อยมาก ใหญ่พูด อยากมาชิมเอง คือซุป
อืม
แนนซี่มา
อืม
คือสุพีมเป็นอะไรที่โซดาชอบอยู่แล้ว ใครตามโซดาจะรู้ว่าโซดาชอบมากๆ
อร่อย
แล้วแบบตอนนี้คือแบบปกติที่เอามาให้กินก็อร่อยมากอยู่แล้ว และเนี้ยเสิร์ฟสดๆ ร้อนๆ มันจะฟินแค่ไหนคิดดู
โอ้จะเป็นลม
คือข้างในเห็นไหม
อร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อยทั้งสองอย่างเลย อืออือหือโคตรอ่ะ โคตรโคตรอ่ะอย่าพูด ยอด มันอะไรขนาดนั้น สุดยอดอ่ะ อะไรเหลืออันนึงช่วยพี่ อุ้ย
รอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเขาจะรอกินนั่นเลยเต็มเต็มอัน
เละ ไม่ก็ให้ลองชิมก่อนอยากให้ชิม
เป็นไง
ช่วยพูดหน่อย อร่อย
อร่อยอ่ะ
มาก มันนุ่มละมุนแบบ โอ๊ย สุด แล้วเดี๋ยวกินกับไอศครีมนิดนึง
ชอบคาราเมลอยู่แล้วเหมือนกัน
อืม เหมือนพี่อ่ะ แล้วมันเยิ้ม อยากให้ทุกคนมาลองชิม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ให้ดูตอนที่เพิ่งอบเสร็จ อันนี้เป็นชาเขียว ส่วนอันนี้เป็น คาราเมล มาอีกหนึ่งเมนู Sweet Garden จริงๆ อันนี้เป็นเค้กที่พี่โจทำให้โซดาตอนนู้น ไม่ได้คิดจะขาย ทำให้โซดาเฉยๆ และสุดท้ายก็ขายดีระเบิดระเบ้อ มาชิมกันแป๊บหนึ่ง มาชิมกัน Sweet Garden พี่โจนี้เป็นรสคาราเมลใช่ป่ะคะ โอ้ยฉ่ำมาก เลิศเลย อือหือ อันนี้เป็นอีกอันที่ ฟินโคตร มันแบบ มันเป็นคาราเมล แนนซี่เถอะมาสิ มันเป็นคาราเมลที่แบบ คือหอมฉ่ำเนาะ คืออร่อยมากๆอ่ะ ใหญ่พูด อือหือ เป็นไงแนนซี่
อย่าให้
ใหญ่พูดใหญ่บอก
ไม่รู้จะอะไร
มันเละละเอียด
คือมันแบบ
แล้วก็อันนี้เอาแบบหยาบ
มันฉ่ำมากอะ
ละลายในปาก
สุดยอดแป๊บนึงนะ มาชิมอันนี้สวีทการ์เด้น เป็นไง
อืมอร่อยเหมือนเดิม
นุ่มมากยังอร่อยเหมือนเดิมอะ กรุบกริบกรุบกริบตลอด อร่อยนะ ทำไมมืดจัง
นี่
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยสิ
สุดๆมา มาชิมต่อยังมีอีกหลายอย่างนะคะทุกคนคือเมนูมันจะมีมาเรื่อยๆแต่ว่าคือแล้วแต่ว่าพี่โจเขาจะคิดอะไรออกมาได้บ้างณตอนนี้ก็หลายๆสิ่งอย่างอยู่นะ โอเคให้แนนซี่กินมากะลอง
นี่เห็นไหม
เสียบไว้เหรอเออ
นี่นี่กำลังไปเอา
ใช่เสียบแล้ว
ดึงเออดึงไว้
มากระลองป่นหยาบอ่ะ
อันนี้นะ
ลืมว่าเอา
เงี้ยมเงี้ยมเงี้ยม
อือหือ
อือหือรสชาติเขียวเป็นไง ฟิน มาแล้วอีกหนึ่งเมนูทีเด็ดนะจ๊ะที่โจบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวนี่คืออะไรนี่คือ
ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย
ใช่เลยนี่คือมาการองอะไรอะไรนะ มาการองไอศครีมมาคุมะ คือข้างในปกติจะเป็นแบบไส้มาการองแต่นี้เป็น ไอติม คาราเมล
มันเป็นแซนด์วิชเลย
อุ้ย แล้วจะกินยังไงอ่ะต้องตัดแนนซี่อ่ะแนนซี่จับตรงนี้ให้หน่อย
โอเค
แนนซี่จับไว้นะ พี่โจกินยังไงอะกัดหรือตัดหรือยังไง
จับขึ้นมาก็ได้งับ
ถ้าเลือกกิน
จับขึ้น
เลย
งับเลยนะเหมือนแซนด์วิชเลยนะพี่โจนะ
มาก็ได้ อย่าเห็นข้างในด้วย
แซนด์วิชแซนด์วิช
งับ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 หัวหมี
อ่ะฮะ เป็นไง
อ่ะฮะ อืม อืมอืมพอกัดไปแล้วมันจะแบบ ฝามักกะลองมันอร่อยอยู่แล้วแล้วมาเจอไอติมคาราเมลเย็นๆ ขอบอกว่าสุดพลังเทอร์โบเหมือนกัน
อือหือ
คือดูสิโอ้ยอย่าพูดเลยอร่อยทุกอย่างเพราะด้วยความที่ทำสดๆใหม่ๆอือหือ ฟินมาก ฟินสุดพลัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยจะบ้าตายฟินที่สุดเราพี่โจพี่แพรน่ารักมากเลยอ่ะ คือทำทุกอย่างเสิร์ฟน้องแฟนคลับโซดาหมดเลยอุ้ยเธอเธอแนนซี่มาเรากินกันแนนกินสวีทการ์เด้นไป จะได้ช่วยกันทำงาน เราอยากแนะนำของอร่อยมันโอ้ย อือหือ มันใช่ แนนซี่ นี่ป้าย อือหือนางเอาหมดเฮ้ยไม่เหลือให้ฉันเลย กินแค่นี้
อันนี้ก็ได้มั้ง
อะไรนะ
อันนี้เดียวไอ้ชิ้นนี้ก็ได้
มารีบกับเวลาที่เหลือหนึ่งนาทีไอศครีมคู่กับสุพีคาราเมลเสิร์ฟมากับ อุ๊ยเป็นไง
โอ้โหน่ากินมาก
อือหือ
อือหือ
คือสุพีมันอร่อยมากๆอยู่แล้ว แล้วก็แบบไอติมตอนนี้ก็คือฟินมาก อือหือ เดี๋ยวให้แนนซี่ลองชิม เวลาของฉันเหลือครึ่งนาที อุ้ยแนนซี่ลองชิมด่วน
มันเลิศ อือหือ
อือหือ มันเยิ้ม โอ้ยดูเยิ้มดิ คือมันเยิ้มแบบอร่อยมาก แนนซี่
อืม
ยอม ยอมที่นี่จริง ยอมจริง อร่อยมาก ใครมีโอกาสผ่านมาก็มาอุดหนุนได้นะที่ซอยบางกรวย สิบสาม วันนี้สลาไปก่อนแล้ว คลิปจะตัดแล้ว บ๊ายบาย